ทำอาหารง่ายๆกับครัวพิศพิไลค่ะ วันนี้จิมก็มีสูตรกล้วยทอดมาฝากค่ะ เป็นสูตรที่ทำขายสร้างอาชีพได้เลยค่ะ โดยเราจะใช้เป็นกล้วยน้ำว้านะคะนี่ค่ะ วิธีเลือกกล้วยน้ำว้านะคะ เราจะเลือกกล้วยที่ลูกยาวๆหน่อย แล้วก็สุกใหม่ติดเขียวเล็กน้อยนะคะ จะไม่ใช้กล้วยสุกงอมนะคะ เพราะว่าเวลาทอดเนี่ยมันจะเละแล้วก็เป็นชิ้นไม่สวยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันเลยค่ะ นี่เลยค่ะ ส่วนผสมของกล้วยทอดวันนี้นะคะ เยอะมากๆเลยค่ะมีกล้วยน้ำว้านะคะ เลือกเป็นกล้วยที่สุกใหม่นะคะ คือติดเขียวเล็กน้อยนะคะ มีไข่ไก่เกลือเล็กน้อยนะคะ น้ำตาลทราย งาขาว น้ำปูนใส แป้งมัน น้ำสะอาด มีแป้งข้าวเจ้านะคะ มีใบเตยค่ะ ใส่เพื่อให้มีกลิ่นหอมเพิ่มขึ้นนะคะ มะพร้าวสีหรือว่ามะพร้าวขูดขาวก็ได้ค่ะ ถ้ามะพร้าวสีเนี่ยเราจะไปซื้อที่ตลาดเนาะเขาจะมีเป็นเครื่องสีมะพร้าวค่ะ อันนี้เขาจะสีมาพร้อมกับเปลือกสีน้ำตาลนะคะ ถ้าเราเจอชิ้นใหญ่ๆเราก็จะเก็บเปลือกสีน้ำตาลออกก่อน ให้เหลือเฉพาะเป็นสีขาวนะคะ แล้วก็สีน้ำตาลปนเล็กน้อยได้อยู่ค่ะ ไม่ต้องเยอะนะเลือกออกมา มันจะได้ไม่แข็งค่ะ มีน้ำมันพืชสำหรับใช้ทอด ส่วนผสมพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะบีบเอาหัวกะทิออกก่อนค่ะ ก็จะคั้นแบบนี้นะคะ ขยำเลยค่ะแล้วก็ปั้นนะคะ บีบเอาหัวกะทิออกค่ะ ให้เหลือแต่กาก เติมน้ำสะอาดไปเล็กน้อยนะคะ มันจะได้บีบง่ายขึ้นค่ะ แล้วก็ขยำขยำ น้ำกะทิที่เราคั้นออกมานะคะ ก็ได้ประมาณสักครึ่งโลนะคะ จิมเติมน้ำไปด้วยประมาณ 500 ml นะคะ แต่อันนี้ไม่ต้องซีเรียสนะคะ ประเด็นคือเราต้องการกากมันเนาะ เวลาที่ทอดเนี่ยมันจะฟูสวยค่ะ ส่วนน้ำเนี่ยถ้าไม่พอเราก็เติมน้ำเปล่าเพิ่มได้ค่ะ ต่อมาก็เตรียมชามผสมใบใหญ่ๆเลยนะคะ ใส่แป้งข้าวเจ้าลงไป ตามด้วยแป้งมัน แล้วก็น้ำตาลทราย คนส่วนผสมแป้งกับน้ำตาลให้เข้ากันก่อนนะคะ แป้งจะได้ไม่เป็นเม็ดค่ะ ใส่เกลือลงไปนิดหน่อยค่ะ แล้วก็คนต่อ ทีนี้ใส่น้ำปูนใสลงไปนะคะ น้ำปูนใสเนี่ยจิมก็ทำสูตรไปแล้วนะคะ สามารถเข้าไปดูคลิปเก่าๆได้เลย ใส่ลงไปนิดหน่อยค่ะ ประมาณสักครึ่งถ้วยเนี่ยค่ะ ตามด้วยหัวกะทิที่เราคั้นเมื่อกี้นะคะ ใส่ลงไปเลย จากนั้นก็คนให้เข้ากันค่ะ ใส่หัวกะทิก่อนนะคะ เดี๋ยวน้ำค่อยเติมทีหลังค่ะ ไข่ไก่ จะช่วยให้แป้งของเราฟูสวยนะคะ แล้วก็เบาไม่หนักนะคะ ไม่แข็งนั่นเอง ตามด้วยน้ำสะอาดค่ะ ค่อยๆเติมลงไป แล้วก็คนจนกว่าแป้งจะเข้ากันเลยนะคะ คนทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ลองชิมรสชาติดูได้นะคะ คือจะออกไปทางหวานมันแล้วก็เค็มกร่อยๆนะคะ เค็มไม่เยอะเกินไป แต่ให้หวานนิดๆนะคะ เพราะว่าตัวกล้วยเนี่ยมีรสชาติหวานอยู่แล้ว ถ้าเราหวานเกินไปเนี่ยกล้วยหวานแป้งหวานเวลาทอดออกมามันก็จะไม่อร่อยค่ะ แล้วก็ความข้นนะคะให้ได้ประมาณนี้ค่ะ ประมาณแป้งทอดกรอบที่เราชุบทอดอะไรแบบนี้ค่ะนี่ค่ะ พอได้รสชาติตามต้องการแล้วนะคะ เราจะใส่กากมะพร้าวลงไปค่ะกากมันจะเบาๆหน่อยนะคะ เพราะว่าเราคั้นเอาหัวกะทิแล้วเนาะ มันก็จะเบาๆค่ะ เราก็ทยอยใส่ลงไปได้เลยเนี่ยค่ะ กากจิมจะใส่หมดเลยนะ แล้วก็คนให้เข้ากัน พอคนเข้ากันแล้วนะคะนี่ค่ะเวลาที่เราจุ่มพายลงไปเนี่ยมันมีแป้งเกาะพายก็แสดงว่าใช้ได้นะคะ ใส่งาขาวลงไปค่ะ งาขาวนี่ไม่ต้องคั่วนะคะ ใส่ลงไปได้เลย ใบเตยนะคะ เราก็จะตัดเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ประมาณสัก1 เซนค่ะ เอาไว้ทอดพร้อมกับกล้วยนะคะ เพื่อให้กล้วยเนี่ยมีกลิ่นหอมดีค่ะ ทีนี้เราก็จะมาปอกกล้วยน้ำว้านะคะ จะปอกกล้วยใส่ชามไว้ก่อนนะ ยังไม่ต้องหั่นค่ะ เดี๋ยวตอนที่เราจะทอดเนี่ยค่อยหั่นแล้วก็ชุบแป้งแล้วก็ค่อยทอดค่ะ ต่อมาก็ตั้งกระทะเลยนะคะ เราจะใส่น้ำมันพืชค่ะ น้ำมันนี่จะต้องเยอะนะคะ เอาให้ท่วมกล้วยเลย ยิ่งน้ำมันเยอะนะคะ กล้วยจะยิ่งกรอบแล้วก็สีสวยดีค่ะ เวลาที่เราทอดขายนะคะ เราจะไม่แช่กล้วยไว้ในน้ำแป้งนานๆนะคะ เพราะว่าจะทำให้กล้วยของเราเนี่ยเละ หั่นไปชุบไปแล้วก็ทอดไปนะคะ แป้งที่เราผสมไว้นะคะ จะต้องให้มีความข้นประมาณนี้นะคะนี่ค่ะ เวลาที่เราจุ่มลงไปเนี่ยมีเศษของกากมะพร้าวแล้วก็มีแป้งบางๆหน่อยหนึ่งค่ะเนี่ยแบบนี้เวลาที่เราทอดออกมาเนี่ยกล้วยจะไม่แข็งจนเกินไป เน้นกากมะพร้าวเยอะนะคะ แล้วก็แป้งบางหน่อย เราจะหั่นกล้วยออกเป็น3ส่วนนะคะ แล้วก็กะดูเนาะ ลูกหนึ่งให้ได้3ชิ้นนะคะเนี่ยค่ะ แล้วก็วางกล้วยลงไปในน้ำแป้งแบบนี้นะคะ ถ้าลูกเล็กก็หั่น2ส่วนได้นะ ถ้าลูกใหญ่ก็หั่น3ค่ะ เวลาจุ่มแป้งนะ มันก็จะติดประมาณนี้นะคะเนี่ยค่ะกล้วย จุ่มแบบนี้ ให้ติดกากมะพร้าวแล้วก็ติดน้ำแป้งหน่อยๆนะคะ วิธีเทสน้ำมันว่าร้อนได้ที่หรือยังนะคะ ก็หยดเศษแป้งลงไปค่ะ ถ้าฟูขึ้นมาแบบนี้ก็แสดงว่าใช้ได้แล้วค่ะ เราจะทอดไฟแรงนะคะ แล้วก็น้ำมันเยอะค่ะ กล้วยที่เราหั่นไว้ก็จุ่มแล้วก็ใส่ลงไปเลยค่ะ ถ้าแป้งข้นหนาจนเกินไปจะไม่มีกากแป้งลอยขึ้นมาแบบนี้นะคะ ถ้าลอยขึ้นมาแบบนี้ก็แสดงว่าใช้ได้ค่ะ แล้วก็ใส่ใบเตยลงไปนิดนึงค่ะ เพื่อเพิ่มกลิ่นหอมนะคะ รอให้แป้งด้านล่างเซตตัวก่อนนะคะ เราค่อยๆช้อนกล้วยขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วก็คนเบาๆ ยังไม่ต้องคนแรงนะคะ รอให้กล้วยเซตตัวก่อนค่อยกลับด้านค่ะ พอสุกได้ที่นะคะ เราก็จะตักขึ้นเลยค่ะ ดูให้เป็นสีอมน้ำตาลแบบนี้นะคะ จะกรอบแล้วก็อร่อยดีค่ะ เสร็จแล้วก็เขย่าให้สะเด็ดน้ำมัน กรอบตรงแป้งร่วงๆนะคะ กรอบอร่อยมากเลยอะคือไม่ได้หวานจากแป้งมากนะคะ หวานจากกล้วยเป็นหลัก กรอบข้างนอก ข้างในจะแบบว่านุ่มๆนะ ใครชอบสูตรนี้นะคะ อยากจะลองเอาไปทำขายสร้างอาชีพก็ลองทำตามนี้ได้เลยค่ะ สูตรนี้นะคะ ใช้กล้วย 6-7 หวีได้เลยนะคะ เพราะว่าแป้งจิมทำค่อนข้างเยอะ ส่วนกล้วยค่ะ ไม่ควรใช้กล้วยสุกจนเกินไป ควรจะใช้กล้วยที่สุกใหม่ๆนะคะ เวลาที่ทอดเนี่ย กล้วยมันจะตรงแล้วก็สวยแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ใช้เวลาทอดไม่นานด้วย แต่ถ้ากล้วยสุกจนเกินไปเนี่ย เวลาที่เราทอดเนี่ยจะเปลืองน้ำมัน แล้วกล้วยก็จะแบบงอแบบนี้นะคะ เพราะกล้วยสุกมันจะหวานนะ มันจะงอค่ะ ถ้ากล้วยแบบว่าสุกใหม่มันจะตรงแบบนี้ค่ะ ชิ้นตรงๆสวยๆแบบนี้เลย ชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ